โอ
คนเต็ม้จ้า
สุดจริงสุดจริง
โอ้
ดูดิ
แม่จ้า
โอ้
เข้าแถวจ้า
ไม่ได้กินหรอก
เออเข้าแถวจ้า
เดี๋ยวหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อน กำลังจะไป ซอยเรวดีห้าสิบเจ็ดนะครับไป ดูปลาหมึกคุณป้าอะไรนะส้มเกลี้ยง ก็ดังใน TikTok ครับเพราะว่า คนซื้อก็ต้องปิ้งเอง เสียบไม้เองหัวกุ้งหัวกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยเขาบอกน้ำจิ้มเด็ดครับ อยู่ไม่ไกลบ้านก็เลยแบบเออไปดูแล้วกันแล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี้ย เอ่อ อะไรนะอายุน้อยร้อยล้านเอามาลงแล้วอะว่านั้นโอ้ไม่ไหวเว้ย
ยั่วน้ำลายมาก
ไป
<laughs> เราต้องไปจัดกันหน่อยโอ้ในนี้คนลึกมาก แต่ว่าซอยลึกอยู่คนเยอะ
ซอยใหญ่ ซอยเนี้ยสงกรานต์เล่นกันแบบสุดยอด
เออ ไปไหนไม่ได้เลย เข้าแล้วออกไม่ได้จากที่นี่ หกสิบเอ็ดแล้ว นี่เปล่า
ไปวับๆข้างหน้ามั้งอ่ะ นะที่รถเข้าไปนั่นน่ะ
หกสิบเก้าห้าสิบเก้านี่ห้าสิบเจ็ดนะคะมีเซเว่นอีเลฟเว่นกลิ่นปลาหมึกฟุ้งมาเลยจ้า
ซอยเนี้ย
คนเต็มจ้า
ไป โอ
คนเต็ม้จ้า
สุดจริงสุดจริง
โอ้
ดูดิ
แม่จ้า
โอ้
เข้าแถวจ้า
ไม่ได้กินหรอก
เออเข้าแถวจ้า
เดี๋ยวหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อน
ตอนนี้เรามาถึง สองทุ่มสี่สิบสองนาที แต่แถวยาวมากจ้ะ รอกันไปนะคะดูว่าหลังจากนี้เราจะได้คิวประมาณกี่โมง
วันนี้เรามาซอยเรวดีห้าสิบเจ็ด ตามกระแส TikTok แล้วก็ล่าสุด ช่อง ช่องดังอายุน้อยร้อยล้านก็เอาไปลงแล้ววันนี้ Easy Easy ก็เลยต้องมาบ้างนะครับเพื่อจะมาดูว่า เขากินอะไรกันแต่จริงขี่มาเมื่อกี้ก็คือได้กลิ่นปลาหมึกมาแต่ไกลเลยนะสุดจริงๆเนี่ยไปดูกัน นี่ครับต่อแถวกันแล้ว ร้านเปิดสองทุ่มนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวผมไปนำให้ดูวันนี้เนี่ยชวนคุณภรรเมียมาเลยตามกระแส เห็นบอกว่า ปิ้งเองเสียบเอง
แล้วก็กินเอง
<laughs> รับแต่เงินสดนะครับ เขาไม่โอนเพราะว่ามีคนโกงนี่ดูแถว ตอนนี้สองทุ่มกว่านะครับ คนเยอะจริง เห็นปะ กินปลาหมึกนี่คือโชยไปปากซอยอ่ะนี่ปลาสมเกียง คนเยอะปะล่ะดูดิ โอ้ปิ้งกันไม่หวัดไม่ไหวอ่ะผมเล็งปลาหมึกไว้นะ โอ้ สุดจริงอะดูเลยโอ้โห ผ่านไป
สิบนาที
สิบนาทีครับแถวยัง แถวลดไปหน่อยนึง ไม่รู้ว่าผมจะมีความพยายามในการรอหรือเปล่านะ
เพราะทุกทีไม่เคยรอ
ปกติไม่รอนะ รอดูที่ว่าผม
จะได้กิน
จะได้กินหรือว่าจะมีความอดทนในการรอหรือเปล่าผมไม่รู้
ตอนไหน
หรือสุดท้ายแล้วไม่ได้กินเพราะว่าทนรอไม่ไหว <laughs> รอดูรอดู
มีหัว
นี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้อะไร
กุ้งหัว
กุ้ง
แล้วมีหัวกุ้ง
อย่างนั้นเขามีหัวกุ้งด้วยก็มีกุ้งอย่างสองคนนี้เขาก็มาจาก TikTok นะครับ เราเอามาจาก YouTube
รอหน่อยรอ
รอนะข้างหน้าเนี่ยเขาปิ้งกันอยู่นั่นนะ รออีกนิดรออีกนิด ส่วนแถวข้างหลังนั้นนู่นโอ้โห โอ้โห ยืดออกไปอีกครับเรียรอมากี่นาทีแล้ว
อืม
ครึ่งชั่วโมง
อืมประมาณครึ่งชั่วโมง
ไปรอกันต่อ
ทำไมต้อง
นี่ครับน้ำจิ้ม
สูตรเด็ดความอร่อย
สูตรเด็ดความอร่อยนะครับเราตามมากินกันถึงที่นี่ ใกล้ความเป็นจริงของเราแล้วนะครับเราเราต้องปิ้งอีกนะ <laughs> โอ้โห ทุกคนนั่งตาละห้อยรอน นี
เนื้อ่
ในที่สุดก็มาถึงคิวของเรานะครับที่จะมาเลือกหยิบสักที
อันนี้เป็นเนื้อ
หรอ
อืม
ไม่ใช่หนวดเหรอ ทุกทีเขากินแบบไหนอ่ะ
อันนี้เนื้อเอ็นค่ะ มีหนวดไหมคะป้าไม่มีค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีค่ะ
เนื้อเอ็นเขาไม่กินไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเนื้อนูน
เอออันนี้ก็ไม่เอาเดี๋ยวนี้มันเนื้อเอ็น ป้าบอกเป็นเนื้อเอ็น ตัวกุ้งอยู่นู่นนี่หัว สามไม้ห้าสิบไม้เดียวยี่สิบ
ก็เผื่อเผื่อตัวเองกินไงลองดู
เขาไม่กินอยู่แล้วเอ็นอ่ะ
อ่างั้นไม่เป็นไร
เขากินอันนู้นนี่แหละถ้าไม่ไม่มีหนวด
อืมก็เป็นตัวนี้นะ
อืม นี่ป้าปรุงกันตรงนี้เลยครับ สูตรอร่อย จัดไป เออนี่ก็ได้กำลังกรึบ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  ต้องส่งให้เขาปิ้งเลยไหม
ฮะ
ต้องส่งให้เขาปิ้งเลยไหม
นี่ไง
อ๋อ
รอคิว
สุดยอด มีขายน้ำจิ้มเพิ่มด้วยนะครับกระปุกละยี่สิบบาท เพิ่งถามป้าเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง นี่คุณภรรเมียผมก็ไปปิ้งนะนะ <laughs> มีขายน้ำจิ้มเพิ่มด้วยปุกยี่สิบ
เหรอเอา
เออ
มีไหมอ่ะ
ก็เอาอ่ะ
ก็สั่งข้าวเพิ่ม
เดี๋ยวเราก็สั่งเพิ่ม
ร้อย
เป็นไง มิติใหม่ กินเองย่างเองนักเลงพอเป็นไง <laughs> เจ๋งเลยทีเดียว เอาแห้งๆไง เอาแห้งๆ <laughs> โอ้ยร้อน
ร้อนเนี่ย
เรียบร้อยครับ ตามความต้องการ
ขอบคุณค่ะ
มาตามรีวิว YouTube นี่ ทุกคนรอคอยอย่างมีความหวัง <laughs> ไปเดินกลับครับ โอ้โห ร้อนชิบเป่ง ใช้เวลาไปเท่าไหร่
เกือบชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งครับ ทั้งการปิ้งย่างด้วยตัวเองนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห สุดยอด อันนี้เท่าไหร่นะ สามร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบมีกุ้งสองไม้ปลาหมึกไม้ใหญ่ไม้ใหญ่มันมีประมาณสี่ตัวสี่ตัวเล็กร้อย
ระวังรถ โอ
แล้วก็มีแม้งกะพรุนย่าง อันหนึ่งแล้วก็เอ็นเอ็นปลาหมึกอีกอันหนึ่ง
กลับบ้านได้ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ วันนี้ก็มาตามกระแสนะใน
เงินทอนของเมียใช่ไหม
TikTok มาเดี๋ยวเก็บพันหนึ่งไง TikTok แล้วก็
อะไรวะ
มาจาก YouTube ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะนะ เพราะว่าช่องดังเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นี้เองนะครับ อายุน้อยร้อยล้านเพิ่งลงไป คนน่าจะเยอะวันพรุ่งนี้นะ ผมว่านะ สรุปว่าหลังจาก ซื้อ ปลาหมึกมานั่งกินตอนสี่ทุ่ม ก็พบว่าอร่อยจริงครับ ตัวน้ำจิ้มนี่คือแบบขนาดแฟนผมยังบอกเลยว่าโหเด็ดจริง หลายๆคนบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยจริงครับ ก็จริงครับ ป้าแกขายน้ำจิ้มแยกด้วยนะ ก็คือกระปุกละยี่สิบบาทนะครับ ส่วนตัวปลาหมึกตัวปลาหมึกนี่บอกเลยเมียผมบอกว่าไม่คาวด้วย ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ใช้ได้ครับดีครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ผมไม่ได้กินนะ คุณภรรเมียเขากินนะ ผมกินแต่ปลาหมึก โดยรวมบอกเลยว่าดีจริงครับ แนะนำเพื่อนๆไปกินกันเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลย อร่อยจริงครับ ก็ฝากไว้วันนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ ครั้งหน้าจะไปไหนก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการติดคลิปนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ